เฮ้ย Katarina ครบขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรดี เทียอยู่ที่ซิกอะ เอาหน่อยแล้วกัน โอ้ย ได้ปะ ได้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  นึกว่าจะไม่ได้แล้ว คีย์บอร์ดตัวนี้เท่าไหร่วะ สองพันแปดร้อย มั้งครับมันเป็นบลูทูธด้วยมันเลยแพงเป็นบลูทูธแล้วก็เป็น Cherry Switch คืออาจจะคิดว่าคีย์บอร์ดอันเล็กแบบเนี้ยมันจะราคาถูกนะแต่ราคามันไม่ต่างจาก full size เท่าไหร่ ต่างกันหน่อยนึง ซื้อดอนมิงเจอร์มา โคตรอยากซื้อแบรนด์เลยเดี๋ยวดูสภาพก่อน ไม่ต้องดูสภาพซื้อแม่งเลย ถ้าได้ตังค์มาเพิ่มผมจะซื้อเฮคาริมเอาไว้ช่วยยืนกับกากัสเพราะว่าเฮคาริมมันยืนต้นเกมขี้โกงอยู่ Wait what เอางี้เหรอจะให้ผมเล่นงี้เหรอ เอาเป็นว่าลองหน่อยก็ได้ผมลืมเอา position ไว้อยู่ขวาวะ ถ้าเอาไว้อยู่ขวาชนะไปแล้ว อ้าวชนะอยู่นี่ว่ะ ลองหน่อยปะล่ะ Katarina สามดาวอะ ถ้าเทียแชโดว์มาผมเล่นเลยนะ ไม่มาดิ ไม่มา เอื้อคนนี้เล่นไปแล้ว Katarina หรือเราจะเล่น Katarina ได้จริงๆเอ๊ะหรือเราจะเล่นได้จริงๆนะ ซ้ายซ้าย ซ้าย ขวา ขวามีตวง อ้าเจอซ้ายโอเคไม่เป็นไรแอชตายแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ ชึก บอกแล้วว่าตายแน่นอน จริงๆเล่น Assassin บ้างก็ได้นะมันจะได้ไม่เบื่อนะ Blue Buff Shadow ไมเม โอ้ เดี๋ยว สัญญาณแห่งปะทะนี่ว่ะ นี่มัน เงียบ ก็สะหน่อยปะก็สะหน่อยปะ ก็ก็มาขนาดนี้ก็ต้องสะหน่อยปะจริงๆแล้วอ่ะ ก็ควรจะสะหน่อยไหม ก็สะหน่อยก็สะหน่อย เล่นซะหน่อย แต่จะหา Katarina สามได้หรือเปล่าซี่เพราะมีคนเล่นอยู่แล้วคนหนึ่ง แย่งกันเล่นครับ มีความแย่งกันเล่นอย่างมากแต่คือผมก็ยังไหลไปอย่างอื่นได้อยู่นะก็ยังไม่ใช่ว่าต้องเล่นอันนี้ไปตลอดก็ยังไหลเป็นอื่นได้ ปัญหาคือนิสเลซี่อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้อะดิครับ เอ่อ คาตามันไม่เล่นฮิเทคกันเบสอะดิครับ หรือเล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น แทน จี เอ ได้เหรอ จะแทนได้จริงเหรอ ปามีดแรงจริง มันคีดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปามีดก็คือติดคีดร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ไอ อี ตายเกิดบลู ถ้างั้นเราต้องเฮกเทคแทน อุ้ยแรงอยู่ โอ้โหแรงแรง แรงอยู่ใช่ เอา Forgotten ครับ ให้ Forgotten กับมัน ให้บลูไม่มี ผมว่าโมเดโลต้องใช้ปะ คิดว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า โอเคผมเอาเฮกเทคแล้วกันเอาเฮกเทคให้คาตาแต่ถ้าเราไม่เล่นอันนี้เราจะไหลไปอะไรได้วะมอเดไคเซอร์เหรอเพราะ จี เอ เราไม่มีอ่ะแล้วเราก็ใส่นิเลลี่ไปให้คาตาแล้ว ก็ต้องเฮกเทคอย่างเดียวอ่ะ ตะเกียถ้าผมใส่เฮกเทคอ่ะชนะ fight ไปแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ไง ชึก โอ้โหเทคเทคก็ไม่ไหว ไม่ทันได้ฮิวตายก่อน โอ้โหแดก เฮกเทคไม่ไหว บูบับมีอ่ะมีอยู่สองอันมีให้บลูอยู่สองอันคาตาเรายังไม่สองเลยครับ โคตรกระจอกเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวโรตอนตาวูฟครับ เพื่อหาคาตา อาจจะอัพเวลแล้วก็โร เฮ้ยเดี๋ยวคนเล่นคาตาหายไปแล้วปะ ไม่มึงยังอยู่อ้า ออกไปสักทีเหอะ เราไม่มีไอเทม Shadow ให้เลยอะ Forgotten มันไม่เกิดผลนะ Forgotten มันไม่ได้โบนัสอะไรเลยอะ เดี๋ยวเก็บตังค์เรื่อยๆ รอ roll ตอนตาวูฟครับ เราอัพเวลแล้วก็ roll อืม คิดว่าตะเกียบเราไม่มีบูบัฟด้วย ก็เลยไม่ไหว เดี๋ยวดูดิมันจะไหวไหม มันก็มีแล้ว เฮ้ย เราไหววะ เอ้ย เราไหววะเอ้ยเย่ เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ผมหาคาตาสามได้ ผมมีนิโกเฮลแม่นาง Katarina ใช่แล้ว คือคอมแม่นาง Katarina เดี๋ยวรอราวนี้ครับ เราจะโรโร โรแบบเร่อเร่อได้อยู่เท่ากับ ได้อยู่ก็เท่ากับว่าได้นี่แหละ เออ คือมันไหลไปคอมอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากเล่นคาตาจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เล่นคาตาต่อไป อุ้ยเวลคอร์สตาย อุ้ยตะกี้ยังเห็นเห็นอยู่หลัดๆอยู่เลย ชึก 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 โอ้โห perfect ผมจะอัพเวลครับผม เดี๋ยวจะอัพเลเวล แล้วก็หาคาตาจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หรือไม่ก็วอลวิกอะผมว่าวอลวิกสามด้วยก็ได้ มันต้องใช้อะไรบ้างวะ
The Coven has eyes everywhere. Watch closely.
เอาว่าเจอทุกตัวยกเว้นคาตา ชัดเลย เอาว่า เจอทุกตัวยกเว้นคาตา ชีวิตผมหาไม่แน่นอนบอกเลย เอาว่า Shadow Tear เพิ่งขึ้น เราต้องมี จี เอ ยืนมอร์กาน่าใช่ เอาว่าน็อกเทิร์นว่า น็อกเทิร์นต้องใช้ด้วยเหรอวะใช้ก็ได้ เอาว่าคาตากูละ คาตา คาตา
The Untamed.
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว เย้ เย้ได้แล้วอ้า
Let's dance.
มันยากจังวะ That's so hard dude Why that's so hard ฮึม รู้สึกว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะชึก โอเคหลังจากนี้ก็คือต้องพยายามหาคาตาสุดชีวิตครับ ชึก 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 คาตากุลา เฮ้ยจริงเอาเทรชจะดีกว่าวอลวิกปะเพราะว่าเทรชมันจะดึงตัวคีย์นะครับ อ่ามายิงตัวคีย์โอเคปัญหาคือหลังจากนี้เราจะเล่นยังไงเงินเราหมดแล้วกับ Katarina แค่หนึ่งตัวเท่านั้น กูโลตั้งนานคาตาไม่มา เราต้องการคาตาอีกทั้งหมดหกตัวครับผมห้าก็ได้มาให้หน่อยห้าตัวโอเค คุยกันง่ายๆ เซตแบกมันก็ไม่ไหวอะชึกชึกชึก ไม่ไหวเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอดูภูก่อนเราต้องการอันนี้ครับ ปะ เหนืออันนี้ปะ อันนี้ก็ได้ ไม่โอเคอันนี้ก็ได้ผมขอดูก่อน สีฟ้ามีอยู่ทั้งหมดสิบแปดตัวครับคุณชมพู่ครับ เราแปดแล้วโก assassin สี่ได้นะครับจริงๆถ้ามีเวโก้มันก็จบแล้วอะคือไม่ยากอะขอเวโก้ตัวเดียวเร็วมาก็ไม่ได้ใช้ครับ ตอนแรกว่าจะ ซี ซี Rot Portal แต่คิดไปคิดมาแล้ว มันจะดีเหรอ ใส่ ซี ซี Rot Portal ให้กับ ให้กับเอ่อมอร์กานา คาตาชิง วชิงชิงชมัมวชิงวชิงชัมวเช่าอ่ะวเช่าอันนี้มา วเช่าอ่ะ หิวเชี่ยอะไรนักหนา ตายตายไปเออ ก็แค่นั่ง ก็แค่ตายตายไป เลือกก็มีเวลาแค่อีกนิดเดียว ก่อนที่อ้วจะฆ่าหรือตาย อืมผมต้องพยายามซื้อสามโก ไว้เว้ยทุกคนผมต้องพยายามซื้อตัวสามโกไว้เพื่อที่มันจะได้มีโอกาสออก Katarina เยอะๆ เราทำเฮคาริมสามดีไหมก็ดีนะ ปัญหาอยู่ที่ว่าทำยังไงเวลคอร์สไม่ตายแต่ติด stun โดยเทรช เทรช เอ็ม วี พี ชึกตาย ผมบอกแล้วเทรชดีกว่าวาวิกครับ <laughs> แม่งแสบกว่าเยอะเลย แสบกว่าเยอะ โอ้ลีลับส์ไม่ต้องการนะมาเรามาชึกชึกกันดีกว่าครับ Katarina คาตา เมื่อไหร่จะมาสักทีห้าตัวเอง ไม่ใช่ห้าแล้วเอ่อสี่ตัวเอง
Embrace the night.
เอาเวลเป็นเวลแปดก็ได้นะครับ Assassin สี่ยังไงล่ะ Assassin สี่เนี่ยจะได้ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นครับ คือมันจะ cri แล้วแรงขึ้น
The untamed know no fear.
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
What shall
yes
we
มาแล้วหนึ่งตัว Katarina ฮ่าฮ่ามาแล้วหนึ่งตัว ออกไปวอวิกไม่ได้ใช้ อะ อ้าวแพ้ได้ไงวะ อ้าว อ้าวแพ้เฉย ขาด Katarina อีกสามตัว เอางี้ดีกว่าปะเออสีสีแม่งเลย ฮ่าฮ่า ยก เงียบ <laughs> ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ จริงๆถ้าเทียบน็อกเทิร์นกับเดียนาผมว่าเอาเดียนาจะดีกว่าป่ะ ถ้ามีเวโก้ทุกอย่างมันจะจบเลยเว้ย จริงๆนะ <laughs> มันมันวิ่งไปวิ่งมา มันวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก่อน what โอ้ย ฮิวอยู่นั่นแหละเออตัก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  เดี๋ยวผมย้ายไปอยู่นี่ครับ มัน work ป่าวะวอลลีแบร์เนี่ยสรุปเนี่ย patch นี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะมันพี่เปลี่ยน กูเชื่อคนง่าย กูเชื่อคนง่ายมาก ไม่หรอกในใจก็คิดอยู่แล้วว่าแม่งไม่น่าเก่ง ดึงสวย แต่ เดียน่ามึงนานเนาะกว่าจะใช้ skill เนี่ย รอตายก่อนไหม วี เอ go เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยว เอา assassin ดีกว่าครับ จะเอาแล้วก็ไม่เอา เฮ้ย Katarina ครบ ครบขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียว เอาหน้าตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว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  ตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวช่องไม่พอเชื่อแล้วไง ช่องไม่พอครับ เอ้า ตายเพราะอะไรวะ เดเว่นอีกแล้วเหรอ
Witness the fury of a god.
Let the bloodshed begin. Deny me no longer. Let's dance.
มา คาตากูสามแล้วเพื่อน ขอชึก โอ้โหทีเดียวตาย ว่าชึก โอ้แม่งชึกใส่ต้านเวท ชึก โอ้โหสามพันเฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเฮ้ย เชื่อ เออคาตา คาตา ไงล่ะ การเรน assassin มันโหดใช่ไหมล่ะ เวโก้ผมอยู่ไหนผมอยากได้เวโก้ครับทุกคนผมอยากได้เวโก้เวโก้ตัวเดียวเอง <laughs> น็อกเทิร์นดูน็อกเทิร์นมันให้ดิแบบ มึงจะซื้อกูไหมซื้อดิ ก็ได้ ถ้าเวโก้มาก็ assassin หกไป ก็มาดิครับ สามดาวก็แย่แล้วดูตังค์ด้วยฮัลโหล ใจแอนสเลเยอร์ครับ วีโก้ อยู่ไหน ฉันไม่อาจหาตัวเธอเจอได้เลย ผมยกตัว ผมยกตัวไหนเนี่ย ยกถูกตัวไหมเนี่ย ยก ชึก ชึก เฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเชื่อเฮ้ยเชื่อ เฮ้ยยา วะชู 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 วะชูชู วะชู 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 กว่าจะปักมึงตาย อึดเหลือเกิน ผมต้องหาอะไรอ่ะผมต้องหาการเรนหรือไม่ก็ต้องหาวีโก้ ผมอยากได้วีโก้เว้ย วีโก้ตัวเดียวเลยโอเค เชื่อผมไหมวีโก้กำลังจะออกในตัวต่อไปเว้ย วีโก้กำลังจะออก ในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นั่นไงเวโก้ ยก ยกใครเนี่ย เอ้ย Katarina เออ สวยเทรชก่อนตายก็ทำประโยชน์ทำได้ดีมากเทรช ทำได้ ดีมาก คาตาแม่งมีเท่าไหร่วะเนี่ย มันมีทีโอ้โห damage หมื่นเกือบหมื่นห้า เวโก้มาเราจะได้ assassin หก ผมจะขายเฮคาริมทิ้งเลย ดูดิเดรเวนมึงอยู่ไหน เดรเวนที่แม่งชอบฆ่าผมเนี่ย ฆ่ากูเก่งเหลือเกิน เดรเวนตายไปตายไปเดรเวนตายไปคาตาสามรู้ไปซะด้วยว่าคาตาสามน่ะมันเป็นเกระรอก น่ารัก ผมมีนีโกเฮลป์ อยู่หนึ่งอัน คาตา damage เท่าไหร่หกพันแปด top สามเฉย what the fuck อะไรวะเนี่ย We go we go we go fuck we go we go we go อันนี้ก็ได้ เฮ้ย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 มันจะเอามาต้านเวสู้ผม เฮ้ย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 แต่จะมาใส่ให้ใคร ใส่ให้เดรเวนเหรอ คาตาเขาหาสามไม่ได้ <laughs> นายนะไม่ศรัทธาใน Katarina ยังไงล่ะถ้านายศรัทธาใน Katarina น่ะ Katarina นายสามไปแล้ว ปับ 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 Assassin หก <laughs> นี่คือ Assassin คอมยังไงล่ะ สวัสดี พวกฉันเป็น Assassin เฮ้ยเชื่อ พวกฉันน่ะเป็น Assassin เฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเชื่อ <laughs> คิวแม่งตายไปเลย โอ้โห ขี้โกงใช่ไหม เวโก้ เวโก้ เวโก้เวโก้ เวโก้ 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 ไอเวโก้ บอกว่าเวโก้ไงเวโก้ เคลจะตายในสาม สอง ดวงดีบ้าอะไรโลเป็นสิบตาไม่ได้เลย ให้ได้บ้างเถอะนะ คือ comp ที่เราเล่นเนี่ย comp เคลมันคือร้องไห้อะ กองไนแนวหน้าทั้งหกตัวจะปกป้องเคลเอง พวกฉันน่ะสามารถที่จะบล็อก damage ได้ถึง เก้าสิบ damage เลยนะ ไม่มีใครสามารถตีเข้าได้หรอกนะ เว้นว่า damage นั้นมันจะมาเป็นพันเป็นหมื่น รอบก่อนหน้านี้เขาพยายามย้าย position นะเว้ย พยายามย้ายมาแบบ Katarina จะตีตัวที่ไกลที่สุด งั้นเราก็ย้ายเคลมาซะเซ่ <laughs> พอดีว่าตัวที่คาตามันปักไปน่ะ มันตายเลยทุกตัว ไม่ใช่ลายแรกมึงก็เป็นลายต่อไปเคลไม่รอดหรอกถึงยี่สิบวิอ่ะบอกเลย คือ comp เนี่ยมันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคาตามันสามดาวครับ เห็นผมพยายามควานหาคาตาสามดาวปะล่ะ เออ นั่นแหละ คือความยากของมันนะครับ ที่เหลือก็ไหลไปเรื่อยๆ key หลักก็มีแค่ Katarina Forgotten ให้สามอ่าแม่มดแค่นั้นแหละ ส่วน Assassin อ่ะใส่สี่ใส่หกอะไรพวกเนี้ยมันมองว่าอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้น มีผลแค่คาตาสามก็พอแล้ว คิดว่า comp นี้จะแพ้อะไร ถ้าคิดนะ เวลคอสามดาวไหม เป็นไปได้ เคลสามดาวไหม อาจจะ คือต้องเป็นอะไรที่ powerful สามดาวพอกันนะ ไม่งั้นสู้ไม่ได้